อ้าว อาหารแลงยายแปรอันน่ะขัวให้ผัวเด้อพี่น้อง ก้อยและขัว หมักลิ้นไหม้กินกับบ่ล่ะพี่อ้าย
อืม
อ่าทิ้งผักกาด ผักอัน อิหยังเกาะ
อากาศเนี่ย
ผักกันกอง เราสิห่อนะพี่น้อง มื้อนี้คือบ่มีใบอิหยังวะใบบักบกหรือใบอิหยังก็เพิ่นเก็บมื้อนะ
นี่มันไปหาเอาเลยตัว
ใบเหมือนไง
ใบเหมือนแอเออเออเพิ่นเก็บมื้อนั้นนะ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยมันยังลื่นๆอยู่
ใช่
ยังวะ
อือ
ถ้าจะบอกว่าอัน
เป็นไร
มันบ่เหม็นติเฮ้ย
หอมไหน
มาคันไหน
เอามากินหั่นใด มันคือเหม็นแท้ซิน่ะ
มินแล้วมันเท่ากินข้าวลาปลาก็บ่มินเลย
เครือต้นม้าหั่นใด
อืม
มันกล่องเนี่ย
ตักพังไทยจากพี่น้องเอิ้นหยังเด้อพี่น้องเด้อเครือต้นม้าน่ะ สบายดีอีกรอบพี่น้อง เปิดไพ่หน่อยก็สิ สิหกโมงแล้วได้นี่นะ เฉพาะจังสิมืดๆ แล้วล่ะอีสีลาบเทารอแซ่บน้ำยายแปรท่านผู้ชม
พอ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  ได้แล้วทำนะเอาเลย
เพิ่นบ่ได้ลาบน้ำร้อนนะพี่น้องน้ำ น้ำอุ่นๆเพิ่นลาบนะ
ทุกแล้วมันต่างลาย อาที่เป็นว่าดาดบ่
อืมแซ่บละสีอันนี้นะ
นั่นแหละ นั่นแหละทุกแล้วมันทุกแล้วนั่นแหละ
อื ม
จะต้มได้กินนะ
มามามา
อ๋อพอ
ในเวลาจะได้บัดนี้
เออ กินแบบง่ายๆหอยกับบ่จิ้มใส่อีกกระปูกับบ่ตำใส่ก็ เออไต่ซะแน่ อืม
ตัก
ชิมมึงด้วยเฮ้ย
เขาบอกว่าใส่หม้อหน่อยตักจะหันมันจะตักจึกด้วย แต่ก็ซ่ามันตั้งอยู่นี่ลูก
<laughs>
กระโซ่ให้กระโซ่มันลึกลูก
อืมแซ่บแล้วนั่นน่ะ
อืม กินลาบเทากินนั่นมันยังเสียใส่ถ้วยย่อยๆโอ้ยมันจะย่อถ้วยชุดเลย
อืม เออ เจ้าก็มักบ่พี่อ้ายลาบเทาน่ะ
มาทุกกันเห็ดแซ่บๆไม่แซ่บห่วยง่ายคือกันแหละ
อืม
ใส่มันครบเนี่ยเอออย่างนี้
บักพริกบ่ไปเก็บเอามา
เอิ้นปลาลุงกินข้าวหน่อยมัมเอิ้นเอื้อยกินข้าวหน่อยมัม
มาสวัสดีพี่น้องมีความกันเด้อ
เป็นลูกจังนะ
ก้อยปลา ลาบเทา
อืม
เด้อลอยเด้อเขาเด้อ
ลาบเทาก้อยปลา
ลาบเทา
มื้ออื่นเช้าเตรียม เดินทางแต่เช้ายายแปรยันลุกแต่พูดละคือ
อืม
ตีสาม
นะ
อืม
ทุกแล้วแหละดาบทุกแล้ว ทุกได้ก็บ่ได้แล้วมันพยาน
เตรียมหุบพยกอุบครัว ค่ำมืดผู้แลนะเฮ้ยสิได้มาเนาะ
เอามาดอก
อืมบักหม่ำก็กินลาบเทา พ่อแม่พากินหยังก็กินแหล้วเนาะหม่ำ บ่เคยตีดอก
โอ้ยได้ทุกคนเลย
บ่สมแห้งบ่พี่ไอ้ก็มีแต่ตอนหมดแดง
อืมนี่อยู่
เออเหมาะซะแน่
แล้วมันก็ขึ้นอีก
โอ้ย
ดูมันบ่ดึก
หัวพี่อ้ายตกหมอนแล้วมื้อแลง
บ่เด้อแจ้ง เออเรือ
เอาเมื่อคืนนี่กูยังนอนบ่อยากหลับ เขาติ มึงกายเข้ามาเห็นแต่ว่า
เอ๊ะ
อืม สอดแจ้งเฮ้ย กูว่าโว้ยคันกูแข็งแรงคือเก่ากูจะเข้ามาตีนำเขามันสอน <laughs> อยู่มันก็นอนบ่หลับ
อืม อย่าจำมันหลับเท่าว่างงานเขาโลด
สดเอาเนาะพี่อ้าย
อืม
พาสิไปจำ
งานบ่วง
อืม
เป็นตาแซ่บเนี่ยเขาเห็นไหม
เออ
เจ้าเคยเจ้าบ่ผ่าน
ไผ
พี่จ้อย
เป็นลาบเท่านั่นเอง
โอ้ยมันก็อยู่ในหันแหละมันสิไปทางไหน
มันจะถวยแพ้ถวยมันย่อลูก
บ่บ่เห็นมันตีอีกว่ามันนี่เขาเห็นเขาลงเพจ
เห็นมันอยู่ในหันแหละ
พี่เจ้าเคยเจ้าบ่ผ่าน
กูเข้าไปมันก็อยู่ในหันแหละ สอดแจ้ง
ทุกคน
โผป้าบักหม่ำกับหมักลาบเทาเนาะโผ แห้วอีซีกับบักกันว่าจะได้ปั่นเขา มื้ออื่นก็คือโจ๊ะแล้วเนาะคันเข้ามาก็ได้
โจโจ้แหละบ้าน
เจ้าบ่สิมาปั่น
อืม
ไม่เอาเด้อ
มันให้มันวะ
อืมคือเบิกเขาขึ้นเรือ
เอา
กินกันนุ่งเพื่อนได้ขาดเพื่อนนั่น
จับจีกแล้วนะพี่ไอ้เอ้ยมันขาดอ้าที่ไปขาดทั้งประเดี๋ยวเลยน่ะ
แดกดู
คือว่าสินใหม่ๆโอ้ยเนาะ
คือถึงหนักไปทุกที่เนาะ อืม ขาด
<laughs> ใส่สินเปลืองขนาดเนาะยังวะ คันลาบเทาน่ะพี่น้องสิประมาณนี้เด้อนางสิคัดตะหมาดใส่เด้อกินแนวอื่นน่ะสังเกตมันโลดนางสิกินแจ๊บๆจับๆลาบเทาบ่ปิ้งปลาแดกตอนบ่
ผมถวยให้ถวยมัน นี่ลูก
จีกจีกปลาแดกอันสดๆบ่นางมัก
เป็นไปเอาปลาแดกน่ะ มาฉีกอยู่หน้า แกงไก่ก่อน
จับไก่ด้วยกัน
เมื่อจับไปด้วยเอามาคอกดึงลงมา
อืมแกงมื้ออื่นโอ้ยมื้ออื่นจะไปกินข้าวเที่ยงน้ำสินะ
บอก ไปกิน
สิความไปกินข้าวเที่ยงน้ำ
มันเราทุบไปว่าลูก
อืมไปกินนะ
โอ้ย
เอาเกี่ยวให้รถให้
มึงผัดสิม่าน
เอาเนี่ยให้รถ
มึงผัดสิห่วงกูได้บ่คันกูได้ไปเลยโคมเขา
บ่
เล็กน้ำนะฮะมันเต็มไปไปก้อน
เลยแล้ว
สั่ง
รถเล็กน้ำ
อืม สร้างกินขี้ดังกูจะก้อน
เดี๋ยวไปแว่เถื่อน้ำแข็งไปน้ำ
แค่ให้มันแข็งอยู่เรื่องก็มี
นี่ก็งัดไปเมื่อรถแต่ตีมันเต็มไปหรอกแต่ก่อนเราใช้ใช้รถไปน้ำ เพื่อกูจะเอาห้องกินห้องอยากเก็บไปน้ำมันดัง
อืม
เจ้าทงก่อน
เขาเอารถไถเมื่อบ่
อืม
เขาเอารถไถเมื่อก่อนแต่เช้า
อืม
เจ้าทงก่อน
อ๋อ ทงมันง่ายนี่แหละ
เดี๋ยวห้องห้องนี่ก่อน
อืม
ก็บกเลย
ทงทางใกล้นี่แหละเฮ้ย
ผมไม่ถึงลงก่อนเลย
เจ้าก็บอก
อืมก็บกหันรถ บอกกระจกก่อนที่มันน้ำในจก
ได้นะจึงเอาลงหรือบ่ ไผเตือนนั่นนี่นะ
น้ำมันก็ใช้รถได้น้ำมัน
เชื่อเชื่อ
เท่ใช้รถเลย อย่าลืมอื่น
ยายแปรสิอพยพ แต่เช้าพรุ่งนี้ ประมาณ สิบกว่ามื้อพุ่นเด้อพี่น้องเด้อประมาณไว้สิบกว่ามื้อ
เอาเพิ่นเลยนะ
มาเจ็บนะไรแพ้ อืม
บ่ได้อยากไก่แม่ลูกอ่อนได้
มาแล้ว มันพยายาม มันน้อยก็มันยากมันย้อนน้อยเขาเลย มันยับเข้าไปแล้วเขายังว่า น้ำหมาไปเตะอยู่
อันแล้วปะมันนอนแล้วก็ฮุบไปจับเอามันน่ะไปผู้คอกมันผู้ คันบ่จับมันบ่จักเด้
อืมใกล้แต่มันไปนอนหมองอื่นแล้วขันโยด
มันยอดเลย ไปเตะเขาไอ้นี่มานอนขามานอนเขาอ่างมานอนใช่ไหมเลย
ให้เป็นคนก็ให้เป็นคนเป็นห่วงผู้สาวนะ
<laughs>
ห่วง
มันคงกับมันควงเนาะสิ
อืม
อืม
ห่วงผู้สาวห่วงผู้บ่าว
มื้อนี้ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้อง
เนี่ยเขาอันนั้นแล้วแล้วเป็นตาซิ่งไปแล้ว
แซ่บแซ่บ ใช่เฮ้ยเขาอันดูดนะเฮ้ย
อืม
เขาดูดเบิดบ่
ย่างแต่เขาอันนี้ นี่
เขาสนิมันเหมือนมากเลย
เขาอันนี้เขาสเกี่ยวเอาบ่
ฮะ
เขาอันนี้นะ
เนี่ยเขาเขียว
อืม ดูดนะง่ายเฮ้ยไปยากบ่อนตาก ตากบานี้ คันเฮาเกี่ยวบ่ถงมันต้องได้ใส่หลายแหย่งได้บัดนี้
อืม
เออบัด
เขาเอาเท่าไหร่นั่นน่ะ
เหมือนเขาที่พัน
สามสิบพันแต่ว่าถ้ามีถ้าเขามีหญ้านะเขาเอาสอบหาสิบพัน
อืมเหมือนของเขาเนี่ย
เออ แล้วบัดนี้หน้าแม่บักขอดนะเขาว่าว่าสิเอาหอสอบหาสิบพันมาแล้วผัดโบเขาเขาบ่มาเฮ็ดให้เขาไปทางใหม่เลย
หน่อย
มันน้อย มันบ่คุ้มค่าเขา อันห้องเฮาสิบสี่ไร่นะก็มันใกล้หน้าเขาเจ้าซื่อๆดอกเขาจังเฮ็ดให้เขาเลยให้เลยถ้าซะเขาก็บ่เฮ็ดดอก
เป็นอะไรแท้
สิบสี่ไร่เนาะหน้าเอื้อยบ้านนาแล้วก็หน้าแม่บ้านเตียงแล้วก็หน้าเฮาแล้วก็ไปน้องน้องซิโน่แล้วก็มาน้องแต่
มึงพักใกล้เลยเนี่ยสิตาย
ตีไปน่ะก็ยังมาบ่กันมันคือขวงแท้อ้าวโหแม่แปรคัดตะหมาดสไลเดอร์พี่น้องไม่ได้ซ้อค่ะอุ่นไว้กินมาเอิญนี่แหละนะเฮ้ยลาบเท้าตัวน่ะตาเพลงลอยมาบาทนะมึงเอ้ยเอาพักคือยังคือเก่าพี่ไอ้ปวดกินพักบ่พักเต็มถาดคือยังคือเก่าอยู่
ไปนอนคอกกูเอาไป
แต่กระโดด
นั่นแหละจังมันมีให้นะตรงนี้มันนอนอยู่แถวนี่อืมแซ่บบ่สิ
ฮะ
ชุบเพิ่นเฮ็ดมีแต่แนวสำลานะคะเท่ากับสำลา <coughs> ก้อยปลากับสำลา
อืมมีเงินตีคือเขาเลย
มึงอย่า
ไปไปยัง
<laughs> บ่มีก็ไปกูสิไผสิไล่มึงมา
ไป โอ้ย
เออ
ถือติ่งเขาเห็นแล้ว อีอัน
โอ้ยมึงก็
เห็นดอกอีโพเที่ยวไปเที่ยวมาน่ะมาฮอดนี่นั่น
มึงก็ไปขอเขาค่อย
ไปบ่รอด
ฮะ
ไปบ่รอดโทษเขามา
รถสีหยัง
โทษหนึ่งดิ
โอ้ คันสิไปพะยันรถพาล้มนะเนาะไปบ่ได้
บนลิด
อืม
บนลิดน้ำกระเทาะนะ
<laughs>
เปลี่ยนได้ว่าไม่เลย
อ่ะพี่น้องกสิลาเมื่อละคำเลย
มันพ่อบ่ตกบอกมันบ่มีหมองตากเลยมืออื่น
หก หกโมงแรงนะพี่น้องไปเฮ้ยเมื่อก็เด้อ
ลูกแกง
ตะเวนตกดินเรียบร้อยพี่น้องเมื่ออื่นยายแปรก็สิเดินทางแต่เช้าพี่น้องคันได้มาโอ้ยสิมาทันยายแปรบ่วะเหมือนเช้าวะ